สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องดูดวงกับฐิตินะครับ ช่องนี้นะครับใช้ศาสตร์แห่งการพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซีเนี่ยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคิวของคนราศีตุลนะครับ ในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้นะครับ เริ่มเลยนะครับ โอเคไพ่ใบแรกของคน ราศีตุลนะครับ โอ้โหแจ็คพอตจริงๆเลยเนี่ยนะครับ ได้3ดาบปักคาหัวใจเลยนะครับ แปลง่ายๆก็คือนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ รักใครชอบใคร อกหักตลอด โดนแทงข้างหลัง โดนแทงแบบหัวใจขนาดเลยนะครับ มองใครครับแห้วตลอดนะครับหมาข้าไปแดกตลอดเลยนะครับ แล้วถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสหย่าร้างกันสูงเลยนะครับ ในเรื่องการงานเนี่ยนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวหรือเป็นพนักงานประจำเนี่ยนะครับ ไพ่ใบนี้มันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณสะบักสะบอมเรื่องงานนะครับ ถ้าไม่ถึงขนาดตกงานเนี่ยนะครับ ดูแล้วไม่ถึงขนาดตกงาน ใบนี้ไม่น่าถึงขนาดตกงานนะครับธุรกิจถ้าเป็นทำธุรกิจก็ไม่ถึงขั้นเจ๊งนะครับ แต่ว่าก็ล่อแร่นะเพราะแม่งปักแค่3ดาบเลยเนี่ยนะครับ รอดยากแต่ก็ ไม่ได้เท่าไหร่ไม่ได้นะใบนี้ไม่น่ากลัวนะใบนี้ไม่น่ากลัวมันมีใบอีก2ใบอ่ะ เอาใบนี้ก่อนใบนี้ก่อน นี่นะครับไอ้ใบนี้ที่มันอยู่ข้างๆกันเนี่ยมันน่ากลัวกว่าอีกนะครับ ใบนี้เนี่ยโอ้โห คือผมยังมองนะเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคือผม หยิบไพ่มาให้คุณดูในทีละใบแต่ว่าผมก่อนที่ผมเนี่ยผมดูโดยรวมแล้วนะครับถึงกล้าบอกไงว่าเมื่อกี้เนี่ย ถึงแม้มันจะมีใบนี้ขึ้นมาแล้วก็ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าเป็นหมอดูคนอื่น หรือหมอดูท่านอื่นเนี่ยที่มองโลกในแง่ร้ายนิดนึงบอกว่าคุณตายแน่เลย งานนี้ตายแน่เลย จริงๆนั่นก็เจียนตายนะ ถ้าเป็นแบบจะเล่าบอกว่าตกงานเนี่ยนะครับจะบอกว่าตกงานก็ตกงานได้เลยนะ แต่ผมมองว่ายังไม่ตกงานเพราะเดี๋ยวมันจะมีไพ่อีกใบหนึ่งผมจะมานำเสนออีกทีหนึ่งนะครับ ไพ่นี้แม่งเสียบคาหลังนะ ถ้าก็เป็นไปได้นะ ถ้าเป็นแม่หมอบางคนหรือพ่อหมอบางคนก็บอกว่าคุณตกงานคุณอะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมมองว่านะครับ confirm ทีนึงยังไม่ถึงขนาด แต่ว่าล่อแร่แล้ว เกือบตกงานละแล้วก็ธุรกิจก็เกือบชิบหายแล้วล่ะก็ใช้คำนี้นะเฉียดเป็นเฉียดตายเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องเตือนกันเนาะเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ และเรื่องโรคร้ายต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นไปได้เลยนะครับ ของหายของสูญหายของรักหายไปนะครับ หรือญาติพี่น้องเนี่ยนะครับ อาจจะประสบอุบัติเหตุเป็นไปได้นะอันนี้เตือนกันไว้ก่อนนะเรื่องอุบัติเหตุเรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับเพราะภายในนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่เป็นไรนะครับ แต่ญาติพี่น้องคุณอาจจะเป็นไรนะครับ ไอ้ที่ผมบอกว่าแค่จวนเจียนตายเนี่ยจะไม่ตายเพราะว่ามันมีไพ่อีกใบเนี่ยมันมาบอกว่าให้ คุณน่าจะฝ่าฟันไอ้นี่ไปได้นะครับนี่ครับ ครับ ไพ่ใบนี้นะครับมันบอกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยนะครับตอนนี้คุณหาทางออกได้แล้วเนี่ยนะครับคุณกำลังพาครอบครัวถ้ามีครอบครัวหรือมีพี่น้องเนี่ยคุณกำลังพาครอบครัวหรือคนที่คุณรับผิดชอบเนี่ย ฝ่าฟันออกจากไอ้นี่ไปแล้วนะครับจากปัญหาทั้งปวงในเรื่องร้ายไปแล้วนะครับแต่ต้องบอกนะครับกำลังเริ่มฝ่านะครับยังไม่ได้ออกไปสนิทนะกำลังเริ่มฝ่าออกไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าคุณดูจากรูปนะครับไอ้ด้านนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นแบบน้ำเชี่ยวกราดอยู่นี่นะครับแล้วไอ้ข้างๆนี่เป็นน้ำนิ่งคุณกำลังพาตัวเองเนี่ยครับออกไปจากน้ำเชี่ยวกราดแล้วออกไปน้ำนิ่งนะครับผมถึงบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับคุณได้ไพ่ใบนี้นะครับซึ่งแม่งก็เป็นแบบไพ่ใบแรกของคุณเลยเจ้าของคุณเลยเนี่ยนะครับ กับไพ่ใบนี้นะครับซึ่งแม่ง ผมว่าแม่งก็ร้ายพอกันนะแต่ว่าพอดีคุณมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยตอนนี้ทุกอย่างคุณอาจจะสะบักสะบอมมาก่อนหน้านี้ตอนนี้ดีขึ้นแล้วล่ะเนาะต้องดีขึ้นแต่ว่า มันเพิ่งเริ่มจะดีขึ้นน่ะเหมือนกับคุณเป็นโรคร้ายแล้วเนี่ยตอนนี้คุณเริ่มหายใจได้ด้วยตัวเองนะครับจากที่ต้องถ่ายออกซิเจนเนี่ยตอนนี้คุณถอดไอ้เครื่องช่วยหายใจออกแล้วคุณเริ่มหายใจด้วยตัวเองแล้วงั้นทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะผมมองอย่างนี้นะ ถ้าคุณฝ่าฟันเรื่องร้ายๆอย่างที่ผมบอกไปได้นะครับสิ่งที่คุณจะเจอนะครับต่อไปก็คือไพ่ใบนี้ครับ ไพ่เดอะซัน นี่ไพ่ใบนี้นะครับถ้าตามตำราหมอดูเนี่ยไพ่ทาโร่นะครับเป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะครับในสำรับของไพ่ ทาโร่เลยก็หมายความว่าตะกี้เนี่ยนะครับที่ผมทายว่าคุณกำลัง ฝ่าฟันแล้วออกนี้ไปผ่านปัญหามาจากไพ่ใบนี้ได้เนี่ยนะครับแสดงว่าคุณจะพบกับความสำเร็จนะครับคุณจะพบความสำเร็จแน่นอนอดทนอีกสักนิดหนึ่งผมไม่รู้บอกไม่ได้นะครับผมไม่ใช่เทวดาผมบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่คุณจะเจอไอ้ไพ่เดอะซันเนี่ยแต่ว่าคุณจะเจอเพราะว่าโดยพื้นฐานคุณเนี่ย คุณเป็นคนแกร่ง นะครับคุณเป็นคนแกร่งฝ่าฟันสู้ด้วยตัวเองนะครับทุกอย่างในชีวิตเนี่ยคุณ รู้อยู่คำเดียวนะครับคุณมีสามัญสำนึกว่าคุณต้องทำทุกอย่าง ที่จะต้องได้มาในชีวิตเนี่ยครับด้วยตัวเองนะครับคุณจะไปหวังพึ่งใครไม่ได้เลยชีวิตคุณพึ่งใครไม่ได้เลยคุณต้องทำด้วยตัวเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับในเรื่องการงานเนี่ยนะครับผมจะบอกนิดนึงครับมันมีเซนส์นะครับคุณอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับต้องไปติดต่อ งานในต่างประเทศนะครับแต่ตอนนี้มันช่วงโควิดเนี่ยเราปิดประเทศ ผมไม่แน่ใจว่าเดินทางออกไปได้หรือเปล่าไปติดต่อตรงนั้นตรงนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าไพ่ใบนี้ตัวทั่วไปถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติเนี่ยนะครับคุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศไปติดต่องานกับต่างประเทศหรือแม้แต่นะครับถ้าคุณจะคิดไปทำงานประจำคุณก็สามารถจะทำงานกับบริษัทต่างชาติก็ได้นะครับ หรือไพ่ใบนี้มันก็บอกว่าคุณอาจจะมีแฟนหรือมีคนรักเนี่ยเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะครับ นะครับแล้วคุณเนี่ยนะครับมีไพ่อีกใบหนึ่งที่ยืนยันนะครับว่าชีวิตนี้คุณจะดีขึ้นนะครับก็คือไพ่10เหรียญนี่นะครับไพ่10เหรียญนี่มันบอกอะไรนะครับไพ่10เหรียญเนี่ยมันบอกถึงความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์นะครับทั้งหน้าที่การงานทั้งหน้าที่ทั้งการเงินนะครับ การเงินเนี่ยนะครับ อุดมพูนสุขเลยนะครับยิ่งถ้าคุณทำอยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อขายบ้านที่ดินทำเกี่ยวกับขายวัสดุก่อสร้างนะครับ หรืออะไรที่ผมบอกชอบบอกว่าเป็นนายหน้านี่ก็ดีนะครับได้ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคนทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ได้ใบนี้นะครับดีนะครับงั้นผมยินดีกับคุณด้วยนะที่ผ่านมาคุณสะบักสะบอมนิดนึงแต่ว่าคุณได้นี้แล้วคุณดีนะครับ มาดูกันเรื่องความรักนะครับว่าเรื่องความรักนี่ ความรักได้ใบนี้ ถามว่าดีไหมจะเจอคนที่สวยน่ารักน่าชื่นชมนะครับถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะเจอผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบนะครับ รูปร่างหน้าตาดีสะสวยมีความฉลาดเฉลียวนะครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับก็จะเจอผู้ชายที่ perfect นะครับ เพียงแต่ปัญหาอยู่ที่นี่นะครับก็คือไพ่ใบนี้เนี่ย คุณอาจจะ ได้คบหาดูใจกันและอาจจะมีอะไรความสัมพันธ์ที่ดีลึกซึ้งกันนะครับ เพียงแต่ว่านะครับไพ่ใบนี้มันสอนประเภทรักสามเศร้าเนี่ยนะครับ ไม่ว่าตัวคุณเองก็อาจจะมีใครอยู่แล้วนะครับหรือแม้แต่คุณที่คุณไปเจอเนี่ยนะครับก็อาจจะมีใคร บางคนเนี่ยอยู่แล้วนะครับงั้นต้องดูที่ดีนะครับต้องดูให้ดีก่อนไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นแบบที่ผมนะครับแต่ว่าไพ่มันบอกว่าคุณต้องดูให้ดีก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าคุณฝ่าฟันสแกนไอ้เรื่องที่รักสามเศร้าไปได้นะครับโอกาสที่คุณจะสมหวังเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าไอ้ไม่ว่าตัวคุณเองอาจจะก่อรักสามเศร้าหรือว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นเนี่ยอาจจะก่อรักสามเศร้าได้นะครับ อ่ะก็คงมีประมาณนี้นะผมว่าดูได้ไพ่เด่นๆก็มาประมาณนี้นะครับงั้นผมสรุปอย่างนี้นะครับว่า คุณราศีตุลนะครับคุณที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณสะบักสะบอมกับเรื่องร้ายๆมาเยอะแล้วนะครับเดือนนี้นะครับผมว่าคุณจะเห็นลางดีนะ ผมไม่คาดว่าคุณจะเห็นลางดีในพริบตานะแต่ว่ามันจะค่อยๆดีค่อยๆดีไปนะครับแต่แสงสว่างปลายอุโมงค์มีแน่นอนนะครับแล้วในขณะเดียวกันนะครับคุณอาจจะเจอเนื้อคู่เป็นเนื้อคู่ก็ได้หรือเป็นกิ๊กก็ได้นะครับที่ดีเพียงแต่ว่าระวังเรื่องรักสามเศร้านิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านมีความคิดเห็นหรือมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับและถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับนี่กราบขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ